ตะลุยน้ำตกอันซีนลาวใต้ 2 วัน 1 คืน 5 น้ำตก กับการเดินป่าลุยโคลนข้ามน้ำ ปีนเขา ลงผาทริปโหดสุดที่ผมเคยไปมา ทั้งหมดนี้เพื่อตามหาน้ำตกเซกะตามและน้ำตกตาดผึ้งครับสองพระเอกของเราแห่งลาวใต้ กับทริปที่ไม่ใช่แค่การเดินป่า แต่มันคือบททดสอบความกล้า ความอึดและความบ้า 2 วัน 1 คืน กับภารกิจตะลุยน้ำตกอันซีนของลาวใต้ที่ผมไม่คิดว่าตัวเองจะไปถึงได้ เริ่มแรก เราออกเดินทางจากจังหวัดอุบลตอนประมาณ 6 โมงเช้าครับ ถึงด่านก็ประมาณ 9 โมงพอดี ทำเรื่องข้ามแดน และออกเดินทางไปกันต่อ ก่อนจะแวะร้านคาเฟ่ CC 1981 ครับ เป็นโรงงานไฟฟ้าเก่าครับ ที่เขานำมาทำเป็นร้านกาแฟ แต่วันนี้ดวงซวยครับผม ไฟดับเลยไม่ได้ชิมกาแฟ แต่ก็ถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งครับ ก่อนจะออกไปยังจุดหมายแรกน้ำตกแสกตามครับ เราเตรียมตัวกันออกเดินทาง ต้องบอกเลยว่าเส้นทางที่เรามาคือชันมากครับ ลุยป่าลุยโคลนแต่สำหรับวิวข้างทางก็ทำให้พอหายเหนื่อยได้บ้างครับ พอมาถึงด้านล่าง คือต้องบอกว่าสวยมากครับ จากตรงนี้เราจะเห็นน้ำตกสองสายครับที่ไหลมารวมกันฝั่งด้านซ้าย จะเป็นเนินเขาที่มีดอกไม้สีชมพูครับ ดอกไม้ขึ้นรอบทั้งเนิน บรรยากาศคือแบบว่าดีมากๆครับ น้ำตกโอบล้อมไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิด ผสมผสานกับความเขียวชอุ่มของมอสที่ขึ้นหนาแน่น ในสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื้นทำให้ที่นี่สดชื่นและเขียวขจีตลอดทั้งปีครับ ความลงตัวที่งดงามของธรรมชาติทำให้เราได้สัมผัสดินแดนสวรรค์บนดินอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะเดินทางกลับที่เป็นทางชันตลอดเส้นทาง ต้องบอกเลยครับว่าเหนื่อยสุดๆ หลังจากนั้นเราต้องรีบกลับที่พักครับ รับประทานอาหารพักผ่อน แล้วก็เข้านอนครับ พอตื่นมาตอนเช้า เราก็ต้องเตรียมตัวออกเดินทางไปยังน้ำตกตาดผึ้งครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของตาดตะหยิกเสือครับ ทั้งหมดบริเวณนี้มีอยู่ 7 น้ำตกครับ วันนี้เราตั้งใจจะไปให้ได้เยอะที่สุดครับ หลังจากนั้นแล้วก็ออกเริ่มเดินทางครับ ระหว่างทางลงตรงนี้จะเป็นบันไดครับ สิ่งที่ทำให้ทริปนี้สวยมากขึ้น คือเพื่อนร่วมทริปนี่แหละครับ น่ารักมากๆ ก่อนที่เราจะถึงจุดหมายครับ น้ำตกตาดผึ้งของจริงคือแบบว่าสวยมากๆครับ เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งของจริงเลย เป็นน้ำตกที่เหมือนถูกซ่อนไว้อยู่กลางป่า ทางลงอาจจะชันและอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่พอก้าวถึงด้านล่าง ภาพตรงหน้าทำให้เราลืมความเหนื่อยล้าไปหมดเลยครับ เป็นน้ำตกที่ผมเห็นเยอะที่สุดในฟีดตอนนี้แล้วครับ น้ำตกตาดผึ้ง น้ำตกที่งดงามแบบธรรมชาติแต่งเอง ละอองน้ำลอยเหมือนหมอก แสงแดดสร้างรุ้งเล็กๆ รอบๆเต็มไปด้วยเฟิร์นเขียว และดอกไม้สีชมพูที่บานอยู่ริมสระทั้งหมดนี้ทำให้ที่นี่สวยเกินคำบรรยายครับ สวยมากจริงๆ พอเราถ่ายรูปและเสพบรรยากาศกันเสร็จแล้ว หลังจากนี้คือนรกของจริงครับ เราเริ่มออกเดินทางไปกันต่อ เพื่อตามหาที่อยู่บริเวณน้ำตกตาดหยิกเสือทั้งหมดครับ บรรยากาศข้างทางต้องยอมรับว่าสวยจริงๆ แต่ไอ้คำที่บอกว่าบรรยากาศสองข้างทางสดใสจะทำให้เราลืมเหนื่อย มันใช้ไม่ได้กับทริปนี้ครับ เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นเขา ลงผา ลุยน้ำเดินลัดเลาะไปตามลำธารก่อนจะถึงอีก 2 จุดหมายครับคือน้ำตกตาดมาลุดและน้ำตกตาดยายเลี่ยมครับตรงนี้เราจะนั่งพักกินข้าวครับหลังจากนั้นค่อยเดินไปตรงน้ำตกยายเลี่ยมครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่และอลังการมากครับบรรยากาศบริเวณน้ำตกตรงนี้คือบอกว่าสวยจริงๆครับและน้ำตกยายเลี่ยมทำให้ผมได้เพื่อนใหม่ด้วยครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลังจากที่เราคุยกันผ่าน Translate ทำให้ผมเข้าใจว่าเขาทำมือถือตกน้ำพังครับแล้วฝากผมถ่ายรูปให้ค่อยส่งให้เขาอีกทีครับหลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันตรงนี้ครับก่อนฝนจะเริ่มลงเม็ดและเราก็เดินกลับครับหลังจากตรงนี้เราก็ต้องรีบกลับครับเพราะด่านจะปิดก่อนแถมแบตโทรศัพท์ผมก็หมดอีกด้วยทริปนี้สอนผมอย่างหนึ่งครับว่าความสวยงามบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นให้เรามองง่ายๆมันถูกซ่อนอยู่หลังความเหนื่อยความลำบากและความตั้งใจจริงทั้งนั้นผมได้เพื่อนใหม่ได้รอยยิ้มท่ามกลางความเหนื่อยทริปนี้อาจจะโหดแต่ความรู้สึกที่ได้กลับมาคือบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับทริปหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปที่ไหนฝากกดติดตามพวกเราท่องอุบลกันไว้ด้วยนะครับ